โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมจะมาอัปเดต เกมนี้เลย ซอสวิสาดนะครับ ก็อัปเดตที่ 2.4.1 นะครับ ก็ 2.4.0 นะครับ เป็นแมป 11 เนาะ <laughs> อัปเดตไม่ทันนะครับ ก็คือไป ตรวจกำลังพลมานะครับ 9 วัน กลับมาจาก 9 วัน มันติดโควิดอีก โอ้โห เสียงยังไม่หายเลย ฟังจากเสียงผมได้นะครับ เสียงผมเป็นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เรามาอัปเดตกันดีกว่านะ เพิ่งอัปเดตเลยเนาะ ตอนนี้เวลา 17:32 ก็ 5:30 นั่นเองเนาะ โอเค ก็ อัปเดตนะครับ อย่างที่เขาเขียนไว้นะครับ เดมอนนะครับ เป็นการ์ตูน อะไร ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่เคยดูนั่นเอง ก็บวก1ของแต่งตัว บวก1ดาบ แล้วก็บวก1ฮีโร่นะครับ <coughs> ของแต่งตัวนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ NPC ด่านแรกเลยเนาะ เดินมาก็จะเจอนะครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ของแต่งตัวประดับนั่นเอง เป็นที่คาบกระบอกไม้ไผ่ของเนซึโกะนั่นเองเนาะ 9,500 นะ รอบนี้คือแบบไม่ขาย 6,000 แล้วนะ แล้วก็ตัวละครนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วกันเนาะ <laughs> ตามนี้เนาะ 23,000 นะ ก็น่าจะเก็บหลายวันอยู่ แล้วก็ต่อไปเป็นดาบใหม่นะครับ นี่ เป็นดาบแค่สกินนะครับ ถามว่าสวยไหม ก็สวยละ ของอันที่แล้วเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยฮะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะสวยละ ก็คลิปหลักของทางเกมนะครับ ก็ เขาทำไว้ในกลุ่ม เอ้ย เขาทำไว้ใน YouTube นะครับ ตัวเกมหลักเนาะ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ก็ใครจะแลกก็แลกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ แรงอะไรมากนะครับ แค่มันเป็นแค่สกินนะครับ ใครจะเก็บก็เก็บไปนะครับ ผมต้องแลก 3 อย่างนี้ให้ครบก่อนนะครับ 1 2 2 อย่างนะครับ แลก 2 อย่างนี้ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเก็บดาบเนาะ สำหรับประดับนะครับ นี่เลย บวก Epic นะครับ Epic Damage เนาะ ก็ต้องดูด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ Epic เป็น Critical ใส่ไม่ได้ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ในนี้น่าจะมีเขียนบอกนะ นี่นะครับ Sleeping โอ้โห ไอตัว Sleeping นี่แล้วกันนะครับ ก็คือโจมตีเหมือน skill นี้เลยนะครับ แปดแห่งแสงเนาะ 38 วิ เดี๋ยวรอท้ายๆ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันจะพุ่งไปเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมอีก แล้วก็เหรียญนะครับ เหรียญสามารถเก็บได้ตามด่านเลยนะครับ ลงด่านปกติก็เล่นได้เลยนะครับ มี ล็อกอินตรงนี้ด้วยนะครับ ก็วันแรกเนาะ วันแรกได้ บัตรสีม่วงตรงนี้นะครับ บัตรสีม่วงใช้ยังไง ใช้ตรงกล่องตรงนี้ครับ นี่ มี 14 ใบนะครับ ก็ล็อกอินเก็บตรงนี้เอานะครับ วิธีใช้ก็เห็นไหม ตรงนี้คือผมไม่ได้ลงนะ ก็คือมันจะรับไม่ได้ใช่ไหม ก็ใช้ใบนะครับ มันจะไปเว็บที่คุณเคยไปสูงสุดนะครับ ก็คือคุณเคยไปถึงชั้นไหนนะครับ ชั้นที่คุณไปเยอะที่สุดนะครับ คุณสามารถใช้ใบนี้ ไปทันทีนะครับ เสร็จแล้วก็รับของเนาะ ประมาณนี้ โอ้โห ขึ้นโคตรน้อย โอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับ อัปเดตนี้ น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมมาก เข้ามาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์ม แมป 11 ต่อแล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครผ่านแมป 10 แล้วนะครับ แมป 11 ผมบอกได้คำเดียวว่าสบายมากนะครับ มาละ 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 skill มาละ เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ โอ้โห คาคีเป็น300 ไม่ได้อัพสักหยดละ skill มันจะเป็น พุ่งไปแบบนี้นะครับ เฮ้ย เอาตัวพุ่งไปดิเพื่อน เหมือนสีเขียวๆนี่นะครับ 15 วินะครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะ เอ พุ่งแบบนี้นะครับ แต่เป็นสีไอเนี่ย สีเหลืองนะครับ แต่มันจะพุ่งตั้งแต่ต้นแมปไปท้ายแมปเลยนะครับ ซึ่งถามว่าโดนทุกตัวไหม จากที่ดูรีวิวมาโดนไม่ทุกตัวนะครับ ต้องใส่ประดับของเนซึโกะตรงนี้นะครับ มันจะทำให้การพุ่งเส้นตรงเส้นเดียวนะครับ เป็น3เส้นนะ ประมาณนั้น เห็นไหม ได้เหรียญแล้ว เดี๋ยวขอดูตัวชัดๆหน่อย มันจะเป็นตัวสีชมพูชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็มอนเปลี่ยนด้วยนะ มอนเปลี่ยนด้วยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สำหรับล็อกอินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะนานไปเนาะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย